นะคะได้แก่กรรมการหมายเลข 5 ผู้แทนสำนักงานตำรวจแห่งชาติ รองผู้บังคับการสถาบันส่งเสริมงานสอบสวนสำนักงานกฎหมายและคดี พันตำรวจเอกจักรแก้วแก้วคงยศค่ะ และกรรมการท่านที่ 6 ท่านสุดท้ายนะคะได้แก่กรรมการหมายเลข 9 ผู้แทนสื่อมวลชน บรรณาธิการข่าวเศรษฐกิจสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 คุณณรงค์เกษรค่ะ เมื่อได้กรรมการครบแล้วนะคะในลำดับต่อไปท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบบัตรหมายเลข1ถึง6ให้กรรมการออกรางวัลท่านละ1หมายเลขเพื่อติดบัตรไว้ที่บริเวณอกเสื้อด้านซ้ายค่ะ
นี่เด้ เขา
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะเปิดให้บริการจ่ายเงินรางวัลแบบ Drive to Service สำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาล
เอว่า ยายเด็กฮอดบ่เข้า
6 หลักแบบใบและแบบดิจิทัลและสลากการกุศล
เราก็เล่า
แม่นอยู่
เปิดให้บริการวันจันทร์ถึงวันศุกร์เว้นวันหยุดทำการหรือ
นี่ล่ะว่าเซียนใหม่เข้าอยู่
มันว่าของอัน
วันหยุดนักขัตฤกษ์ตั้งแต่เวลา 7:30 น.ถึง
ยาย
15 น.
ยายบ่เข้า
ไม่หยุดพักเที่ยงสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ผ่านเว็บไซต์ www.lo.or.th
เขาแต่ของตา เขียนวันใหญ่บ่เขียนใหญ่เขานี่
หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ call center หมายเลข
อาจารย์ใหญ่เขา
อาจารย์ใหม่เซียนใหม่
025289999 ค่ะ
บ่อัน อาจารย์ใหญ่ของอัน
โอ้ของนี่ล่ะ
ในห้าง
ขณะนี้กรรมการทั้ง
เขายังได้จัง
6 ท่านนะคะได้ติดบัตรหมายเลขเป็นที่เรียบร้อยแล้วและจะขึ้นไปยืนประจำอุปกรณ์ออกรางวัลตามหมายเลขที่แต่ละท่านนั้นได้รับโดยการนำของเลขานุการค่ะ
ที่เราจะโต บ่โต มันก็ต้องตีจับได้เลย
จากนั้นนะคะท่านประธานกรรมการ
โอ้ย
ร่วมกับเจ้าหน้าที่จากกลุ่มงานเก็บกู้วัตถุระเบิดสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะตรวจอุปกรณ์ที่ใช้ในการออกรางวัลด้วยเครื่องตรวจโลหะแบบมือถือหากตรวจพบโลหะจะส่งสัญญาณเสียงพร้อมแสดงไฟสีแดงค่ะอุปกรณ์ที่ใช้ในการออกรางวัลประกอบด้วย
เงียบเสียงกันนะคะ
1. ภาชนะพลาสติกทรงกลม 2. ตลับพลาสติกทึบแสงแบบเกลียวปิดตลับใช้บรรจุลูกบอลหมายเลข 3. ลูกบอลหมายเลขที่มีหมายเลข0ถึง9ลูกละ1หมายเลขชุดละ10ลูกค่ะ
อืม ออกเลขหน้าแล้ว
ขอบคุณค่ะขณะนี้ท่านประธานได้ตรวจสอบอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเจ้าหน้าที่จะแสดงลูกบอลหมายเลขว่ามีหมายเลขครบถ้วนถูกต้องหรือไม่ก่อนที่จะบรรจุในตลับพลาสติกทึบแสงแบบเกลียวแล้วใส่ลงไปในอุปกรณ์ออกรางวัลทั้ง6หลักครั้งละ1ลูกโดยเริ่มจากหมายเลข1ค่ะ
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลขอแจ้งข้อมูลสลากกินแบ่งรัฐบาล 6 หลักแบบดิจิทัลงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2568 จำหน่ายผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังจำนวน 25 ล้านฉบับ และอาจมีการเพิ่มระหว่างงวดอีกจำนวน 2 ล้านฉบับค่ะ มีตัวแทนจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาล 6 หลักแบบดิจิทัลจำนวนกว่า 45,000 รายค่ะ
หมายเลข2
ขอเตือนผู้ขายสลากไม่ขายสลากแก่ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 20 ปีค่ะ และช่วยกันป้องกันไม่ให้เด็กหรือเยาวชนเข้าถึงการเสี่ยงโชคไม่ว่ารูปแบบใด รวมถึงไม่ขายสลากในสถานศึกษาหรือบริเวณใกล้เคียงค่ะ
ต่อไปหมายเลข3
ขอให้ผู้ซื้อสลากซื้อสลากแต่น้อยใช้สอยประหยัดไม่อัตคัดเงินทองเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาการเสพติดพนันและปัญหาทางการเงินค่ะอันเนื่องมาจากสลากกินแบ่งรัฐบาลและก่อนซื้อสลากผู้ซื้อควรคำนึงถึงโอกาสในการถูกรางวัลค่ะ
ต่อไปหมายเลข4
สำนักงานเปิดให้บริการคำปรึกษาสำหรับผู้มีความเสี่ยงเสพติดการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะโดยสามารถทำแบบประเมินความเสี่ยงเบื้องต้นได้ที่เว็บไซต์สำนักงานนะคะ www.jlo.or.th ค่ะและรับคำปรึกษาผ่านศูนย์ call center โทรศัพท์ 025289999 กด 9 ในวันและเวลาทำการตั้งแต่เวลา 7:30 ถึง 15:30 ค่ะ
ต่อไปหมายเลข5
ขอให้ประชาชนนะคะที่จะซื้อสลากร่วมกันสังเกตสลากนะคะแบบใบค่ะหากมีการประทับตาโครงการจำหน่ายสลาก 80 บาทนะคะจะต้องจำหน่ายผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังเท่านั้นค่ะโดยผู้ซื้อจะได้สลากใบจริงนะคะและสลากรูปแบบดิจิทัลซึ่งหากเป็นกรณีการนำสลากมาวนขายราคาจะเกิน 80 บาทนะคะจึงขอให้ประชาชนอย่าซื้อสลากจากผู้จำหน่ายในลักษณะดังกล่าวค่ะ
ต่อไปหมายเลข6
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ เปิดให้บริการจ่ายเงินรางวัลได้ทูเซอร์วิส ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ เว้นวันหยุดทำการหรือวันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะ ตั้งแต่เวลา 7:30 น.ถึง 15 น.โดยไม่พักเที่ยงค่ะ
ต่อไปหมายเลข7
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเปิดให้ลงทะเบียนจองคิวเพื่อขอรับเงินรางวัลสลากงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 ผ่านเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันของสำนักงาน โดยเริ่มจองได้ตั้งแต่วันนี้นะคะ เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ
ต่อไปหมายเลข8
สำนักงานขอเตือนประชาชนนะคะ อย่าหลงเชื่อมิจฉาชีพค่ะนำเสนอขายสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกรางวัลในราคาที่ต่ำกว่ามูลค่าจริง เพราะตามข้อเท็จจริงแล้วนะคะ ไม่มีใครยอมเสียเปรียบนำเงินรางวัลที่มีมูลค่ามากกว่า ไปแลกเปลี่ยนกับการขายต่อที่มีมูลค่าต่ำกว่า
ต่อไปหมายเลข9
ปัจจุบันค่ะมีการหลอกลวงเกี่ยวกับการซื้อขายสลากมากมาย เช่น อ้างว่ามีเลขหลุดจากสำนักงาน หรือการหลอกลวงบอกใบ้เลขเด็ด ผ่านจดหมายหลอกลวงหรือสื่อสังคมออนไลน์ รวมถึงการแอบอ้างว่าสามารถจัดสรรสลากให้นำไปจำหน่ายได้ หากมีข้อสงสัยนะคะ สามารถสอบถามได้ที่ call center โทร 025289999 ค่ะ
และหมายเลขสุดท้ายค่ะหมายเลข0เจ้าหน้าที่ได้แสดงลูกบอลหมายเลขเป็นที่ครบถ้วนถูกต้องทุกหลักแล้ว จากนั้นจะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลเพื่อให้ลูกบอลหมายเลขคละกันค่ะ
เธอซื้อธุรกิจ
ลำดับต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการ จะนำลูกยางหมายเลขประจำหลักอุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่1หลักที่2หลักที่3หลักที่4หลักที่5 และหลักที่ 6 รวมด้วยกัน 6 หลักเข้าใส่ในภาชนะพลาสติกทรงกลม จากนั้นเจ้าหน้าที่จะหมุนภาชนะเพื่อให้ลูกยางหมายเลขคละกัน และท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงจับขึ้นมานะคะ ครั้งละ 1 หลัก ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใด ออกรางวัลเลขหน้า 3 ตัวจำนวน 2 ครั้ง เงินรางวัลรางวัลละ 4,000 บาทค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 1 จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 2 จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 4 จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 1 หลักที่ 2 หลักที่ 4 ออกรางวัลเลขหน้า 3 ตัวครั้งที่ 1 ค่ะ
ไม่ได้เงินครับ
รางวัลเลขหน้า 3 ตัวครั้งที่ 1 เลขที่ออก
2 8
2 8 5 2 8 5 ฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลเลขหน้า 3 ตัวครั้งที่ 1 เลขที่ออก
ก่อนนี่งามแต่บัด
2 8 5
อันเอาอยู่ข้างหลังมันหลาย
ต่อไปท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่
เลขงามเลยนะ
ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใด ออกรางวัลเลขหน้า 3 ตัวครั้งที่ 2 ซึ่งเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 1 จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 2 จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 3 จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 1 หลักที่ 2 หลักที่ 3 ออกรางวัลเลขหน้า 3 ตัวครั้งที่ 2 ครั้งสุดท้าย
โดนไป โดนไปเลย
อืม
รางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่2เลขที่ออก4 1 8 4 1 8ฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่2เลขที่ออก
นั่น
4 1 8รางวัลเลขหน้า3ตัวออกไปครบแล้วนะคะต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้าย 3ตัว 2ครั้งซึ่งมี
แต่ที่แปด อันนี้เขาเจ้าจะผู้ใด
เลขสิมี
เงินรางวัลรางวัลละ
8มี 1
4,000 บาทค่ะ
อันยายนั่นเมาที่ที่ตรงนี้ค่ะ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่5
ฟังฮินดีที่นั่งฟังฟัง
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่1จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่6จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่1หลักที่5หลักที่6ออกรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่1รางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่1เลขที่ออก8 2 4 8 2 4ฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่1เลขที่ออก8
นั่น แปดอีกแล้ว
2 4ต่อไปท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่
ศูนย์ห้าสองแปด
ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใดออกรางวัลเลขท้าย2ตัวครั้งที่รางวัลเลขท้าย3 ตัวครั้งที่ 2 ครั้งสุดท้ายค่ะ
ติดแปดหนึ่งสองหาหลังตัวนี้
เลขที่สิออกมี8มี 1
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 3
หรือว่าติดแปดอยู่บ่ติ
อืม
โอ้ บ่ซื้อเลขบ่ติดแปด
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่2
เอา ก็ได้กิน น้องกีตาร์เพิ่นว่าติดแปด
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่6จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่2หลักที่3หลักที่6ออกรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่2ครั้งสุดท้าย รางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่2เลขที่ออก
แล้ว
6 8 5 6 8 5ฟังอีกครั้งนะคะ
โอ้ ขาจอแปด
รางวัลเลขท้าย 3ตัวครั้งที่2เลขที่ออก6 8 5
มันไปเปลี่ยนลายรุ่น
รางวัลเลขท้าย3ตัวออกไปครบแล้วนะคะ
ลอตเตอรี่
ต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้าย2ตัวจำนวน1ครั้งเงินรางวัลรางวัลละ 2,000 บาทค่ะ
เบิ่งออกนี่แล้วมันออกนี่ บ่แน่คนอาจสิเกิดอยู่เนาะแปด แม่นแม่น หามันหลาย เอาดีๆเด้ออีพ่อใหญ่
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 3
อีพ่อใหญ่เอ้ยจับแน่นๆ ห้องท้องไว้แน่เด้อ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่5 จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 3และหลักที่ 5ออกรางวัลเลขท้าย2ตัว
บ่ให้ไปล่างบ่ให้ อัน ขาหมูบ่แม่
ผู้ที่ยืนประจำหลักหน่วยนะคะเป็นผู้แทนสื่อมวลชนบรรณาธิการข่าวเศรษฐกิจสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง3คุณณรงค์เกษร้
โอ
และผู้ที่ยืนประจำหลัก10เป็นผู้แทนสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินผู้อำนวยการสำนักตรวจเงินแผ่นดินที่
นี่คือสิรอแต่ว่า
2 คุณสิริลักษณ์ชิงทองคำค่ะพร้อมแล้วจะออกรางวัลที่2ขออภัยค่ะพร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้าย2 ตัว
นั่นนั่น เริ่มแล้วเริ่มแล้ว เริ่มแล้ว ตื่นเต้นก็เฮ็ดซุมื้อ บ่มีนะคะถือครับ ไม่ตื่นเต้น
รางวัลเลขท้าย2ตัว งวดวันที่1กุมภาพันธ์พุทธศักราช2568เลขที่ออก
51
โอ้
5 1
บ่มีผู้เว้าหาจักเที่ยเด้อบาดนี้
5 1 ฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขท้าย2ตัวงวดวันที่1 กุมภาพันธ์
เจ็ดเป็นหนึ่ง
พุทธศักราช2568เลขที่ออก
51มีบ่พี่น้อง
5 1
เห็นว่าเลย
เจ็ดเป็นหนึ่ง
รางวัลเลขท้าย2ตัวนะคะรางวัลเลขท้าย3ตัวรางวัลเลขหน้า3ตัวออกไปครบแล้วค่ะ
เจ็ด หนึ่ง
ต่อไปนะคะจะทำการออกรางวัลที่ 1 มีจำนวน1 รางวัล
เก้าหนึ่งจังได เต็งซื้อบ่ได้เก้าหนึ่ง
เสี้ยนรุ่นมาแล้วเด้อบัด
เงินรางวัลรางวัลละ6ล้านบาทรางวัล
เอา
เซียนรุ่นบอก
ข้างเคียงรางวัลที่1มี2 รางวัลเงินรางวัลรางวัล
เออสูตรใด
สูตรเก่าสูตรใหม่
ละ
สูตรเก่า
100,000 บาทค่ะ
เก้าเก้า
สูตรเก่าสูตรเก่า
51 ตรงตรงๆเซียนรุ่น
ฮะ
เซียนรุ่น
พร้อมแล้วจะออกรางวัลที่1
ห้าหนึ่ง 9151
51ตรงตรง
ยังบ่ฟัง ได้มันมาบอกเป็นว่า
เลขพระเครื่องเลขถึงแล้ว
ก็ได้ซื้อว่าไปเฮ็ดอยู่ดิ
เพื่อ
แต่
ยังว่า
ให้
ซื้อมา
เสียงยังว่าเสียง
ลูกบอลหมายเลขคละกันเมื่อท่านประธานเห็นว่าคละกันดีแล้วก็จะกดออดสัญญาณเพื่อให้กรรมการยกคันยกเปิด
ซื้อมาแล้วนี่ ซื้อตามเจ้าเขียนให้
เอารางวัลที่หนึ่งก็ได้
ช่องให้ลูกบอลหมายเลขตกลงในที่รองรับด้านหน้าขณะนี้ลูกบอลทั้ง6หลักนะคะตกลงในที่รองรับแล้วจากนั้นเจ้าหน้าที่จะนำภาชนะโปร่งใสไปรับลูกบอลหมายเลขจากท่านประธานกรรมการ
เบิ่งก็ได้เพราะว่า เป็น แต่ว่ามันข่อยเขียนชื่อตู่เลยล่ะนี่เจ้า
เมื่อได้ลูกบอลครบทั้ง6ลูกแล้วท่านประธานจะนำลูกบอลไปใส่รวมไว้ในอุปกรณ์ออกรางวัลเปล่าซึ่งแยกเอาไว้ต่างหาก
เซียนรุ่นเข้าแล้วอ่ะ นี่ไงใครนี่วัดป่าอุดร
และเจ้าหน้าที่จะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลเพื่อให้ลูกบอลหมายเลขคละกันค่ะ
เต้า
ผู้วัดป่าอุดร
อืม
เจ้าฮ้อน
การออกรางวัลในวันนี้นะคะเป็นการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล6หลักแบบใบ
เว้าอยู่ดี บ่แน่ดีจ้าไปหาเพิ่นพี่กาย
จำนวน 80 ชุด
อืม
หมู่เจ้ามาหา
ชุดละ1 ล้านฉบับ
บ่แน่เลยถือกเราว่าน่ะ
สลากกินแบ่งรัฐบาล6 หลักแบบดิจิทัล 27 ชุดชุดละ1 ล้านฉบับรวมเป็น
คันหมู่เจ้ามา
แล้ว
107ล้านฉบับ
แม่ทุ่มกับเขา
ราคาฉบับละ80บาท
เออขีดถือด้วยเขา
และสลากกินแบ่งรัฐบาลตัวเลข 3หลัก
แม่ทุ่มอุดร
สำหรับท่านที่ถูกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล6หลักและสลากกินแบ่งรัฐบาลตัวเลข3หลัก
เดี๋ยว
อยู่วัดป่าอุดร
จะต้องชำระค่าอากรแสตมป์ในอัตรา1บาทของเงินรางวัลทุก200บาทหรือเศษของ 200 บาท
แต่ว่าเราเห็นบ่เราอาจจะถึง
และท่านที่ถูกรางวัลสลากการกุศลจะต้องชำระภาษีหักหน้าที่จ่ายในอัตราร้อยละ1 บาทของเงินรางวัลค่ะ
ผู้ช่วงแล้ว เราอาจจะถืออยู่แต่ว่าเราบ่บอกคนหลาย พอเราก็ได้
เสียงเอาแล้วก็เห็นอยู่
แม่น
เที่ยงปีแล้วไป มันถือ
ในลำดับต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการซึ่งในวันนี้ได้รับเกียรติจากเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติคุณสาโรจน์พึงรำพันธ์ค่ะ
6116 ของเจ้า
อืม
จะทำการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาครั้งละ1 หลักว่าจะให้กรรมการออกรางวัลในหลักใดเสี่ยงลูกบอลหมายเลขเรียงลำดับก่อนหลังแล้วนำหมายเลขที่ได้ไปไว้ในหลักของตนเองค่ะ
ไปคิดมัน 2125
เออ51งวดนี่ บ่คิดโต
ท่านประธานเสี่ยงขึ้นมาแล้วนะคะ
บ่ได้ไว้ถือ
ได้หมายเลข1กรรมการออกรางวัลประจำหลักแสนค่ะผู้แทนกระทรวงการคลังผู้อำนวยการสำนักนโยบายและยุทธศาสตร์สำนักงานปลัดกระทรวงการคลังคุณรัชนีชุนเจริญ
นี่ มันมาออกลางซะ แต่มัน
จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับ
เส้น
มันก็เขียนบน
แรกค่ะ
เอาแล้วสามอาจารย์
ล่างเลย
โอ้ยพ่อใหญ่จอย0.14
ผู้แกนกับ 14
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักแสนนะคะขอเชิญท่านประธานกรรมการเสี่ยงจับลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ค่ะ
เขาบ่หลายคนดอก
ได้หมายเลข3กรรมการออกรางวัลประจำหลักพันนะคะผู้แทนสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินผู้อำนวยการสำนักตรวจเงินแผ่นดินที่2คุณสิริลักษณ์ฉิงทองคำจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับ
แต่ว่าเลขวิ่งผู้ใดคือคักแต่นี่ หลวงพ่อไม่อยากดัง
แม่นางมีให้50
ต่อไปค่ะ
50โอ้ใส่ลูกให้15เลย
ใช่ โอ้
มาพุ่น
นายทุน
นี่
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักพันนะคะขอเชิญท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่
ตัวนี้เล่าตัว
ใจอันนั้นแต่ที่มันมาท่องทองไว้
ไปห้องท้องไว้
ได้หมายเลข4กรรมการออกรางวัลประจำหลักร้อยผู้แทนกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยเจ้าพนักงานปกครองชำนาญการพิเศษส่วนการอนุญาตการพนันและค้าของเก่าสำนักงานสอบสวนและนิติการคุณปริทัศน์ศรีพรหมจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขต่อไปค่ะ
3,000 นี่เด้
เรียกตั้งมันได้มันแบบตื่นเต้นไปนะ
บ่
มันคือ ได้หมายเลขสองตัวนี้
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักร้อย
มาก
ไปได้ 358
นะคะขอเชิญท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ค่ะ
มาเจ้าของซื้อแบบนั้นมันยังมันมันยังมากมันมากแล้วเนาะ
ได้หมายเลข5 กรรมการออกรางวัลประจำหลักสิบผู้แทนสื่อมวลชนบรรณาธิการข่าว
เลือก
นี่เอาเข้ามาไว้นี่
เศรษฐกิจสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง3คุณณรงค์เกษรจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลต่อไปค่ะ
โอ้ยได้เสียเงินแล้วจ้ะ ฝันว่าไปกับเด็กน้อยยามคืน
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักสิบนะคะขอเชิญท่านประธานกรรมการ
ก็มีหนึ่งหั่นน่ะ คิดนำ41 เออเซ็นเตอร์กับล่างหนึ่งนั่นล่ะ
เสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่
นั่นล่ะคันยามบ่เข้า
ไปกันยังมันเก้าหนึ่งอีก
ได้หมายเลข 6 กรรมการออกรางวัลประจำหลักหน่วยคุณเบญจวรรณ
คันยามบ่ออก ใช่อยู่มันออกอยู่
สามนิดนะคะอนุกรรมการประเมินผลการดำเนินงานรัฐวิสาหกิจสำนักงานคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขต่อไปค่ะ
คืนนี้ข่อยนั่งเขียนเลขข่อยนั่งเขียนเขียนแล้วเอาหมดซุโตบาดมาเขียนให้เลามันได้หรือบ่ได้บ่
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักหน่วยนะคะ และกรรมการท่านสุดท้ายค่ะ
มันคิดอยู่หั่นว่า บ่ย้านบ่เข้า
ได้แก่กรรมการหมายเลข
เคยออกเสียง
2 กรรมการออกรางวัลประจำหลักหมื่นผู้แทนสำนักงานตำรวจแห่งชาติรองผู้บังคับการสถาบันส่งเสริมงานสอบสวนสำนักงานกฎหมายและคดีพันตำรวจเอกจักรแก้วแก้วคงยศจะเป็นผู้ยกคันยกเปิดช่องให้ลูกบอลหมายเลขตกลงในที่รองรับเป็นท่านสุดท้ายค่ะ
เลขเลา คิดว่ามันขึ้น 57 นี่เพราะว่า เราได้โตนั้น เลยคิด57 57หามันคักแม่น จักละหามัน
57ยังหา
เมื่อกรรมการออกรางวัลทั้ง6ท่านเสี่ยงลูกบอลครบแล้วนะคะต่อไปเจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับทึบแสงที่บรรจุลูกบอลหมายเลขเอาไว้ภายในเพื่อแสดงให้ประชาชนผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกันทั้ง6หลักค่ะ
ออกบ่เข้า
ขณะนี้พร้อมที่จะแสดงหมายเลขแล้วนะคะ รางวัลที่1งวดวันที่1กุมภาพันธ์พุทธศักราช2568เลขที่ออก
แม่
558 700
70 700ออกอีกแล้ว
558 700 ฟังอีกครั้งนะคะ
ซื้อ 11 ออก 00พะนะ
รางวัลที่ 1 งวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์พุทธศักราช 2568 เลขที่ออก
เอามันเป็นอีหยังคือว่าเป็น 007 จังซั่น
กินเรียกพี่น้องเอ้ย
โอ้ยตายแล้ว
558700 โดยที่รางวัลที่
โอ
1 มีรางวัลข้างเคียงจำนวน
้เลขเบิ้ลอีหลี
เห็นบ่เลข
2 รางวัล
87 อยู่
เบิ้ล
เลขที่ถูกรางวัลได้แก่
กลางพุ่น
โอ้
หมายเลข
ย
บอกแล้วว่ามันเบิ้ลมันสิเบิ้ลตัวใดวะ
558 699 558 699
ซื้อ11กับ 77ซื้อเลขเบิ้ลแต่ดิ
ซื้อเบิ้ล66
และ 558 701
เลขเด็กเบิ้ล
ตายตาย
558 701
55ก็อยู่ทางหน้าเห็นบ่
บ่มีผู้ถือดอก
87ก็อยู่กลางดิ
สำหรับผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลตัวเลข
เก้าเก้ากับ
3 หลัก ซึ่งมาจากผลรางวัลที่
โอ้ ย
1 และรางวัลเลขท้าย 2 ตัวสลาก
บ่มีผู้ปล่อย 00 จักคน
ได้ก็มีแต่ 51 เท่านั้นแหล้ว
กินแบ่งรัฐบาล 6 หลัก งวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์
ตอนนี้
บ่ต้องเบิ่งเลย 00 นี่
2568 มีดังต่อไปนี้ค่ะ
01ติ
รางวัล 3 ตรงจำนวน 1 หมายเลข
01 หลวงพี่โต้งก็ได้
ได้แก่หมายเลข
เออแต้มเดียว
คิดว่าอยู่มันสิไปมันสิเป็น 11หรือสิเป็นหยังว่าซั่นเลขหลวงพี่โต้งนี่มันหลุด
700700 เงินรางวัล 10,053 บาท รางวัล 3 สลับหลักจำนวน 2 หมายเลขได้แก่หมายเลข
เราสิถืออยู่ ถืออยู่แล้ว
007 007 และหมายเลข
ช่องนี่คนมาถืออยู่แล้วแต่ว่าหา115มีสิทธิ์แต่
070 070 เงิน
เนี่ย
00
รางวัล
มึงดู
02
00ก็ออกบ่ทันโดดอยู่เนาะ
3,358 บาทค่ะ
อืม
รางวัล 2 ตรงจำนวน
5115ก็ออกบ่ทันโดด
1 หมายเลขได้แก่หมายเลข
เอาบาดนี้ปิดด้วยนี่
ปิดอยู่ดอกมันบ่ถือ
ปิด
51
หรอก
เดี๋ยวเบิ่ง เลขเราก็เป็นแต่เสียดายให้02 01
จักผู้ใดแล้วสิถือไปออก 00ออก00 ดูเนาะเลข
02 โอ้
เอาเป็นยังไงเนาะพี่น้อง FC ครับโชคหมานกันบ่ครับ
จุก ย่านางคันได้ 007นี่ก็สิถือว่ายาย
ครับ แสดงความดีใจกับพี่น้องผู้ที่โชคดีนะครับ 00700 กับ 51นะครับ
อ๋อมี อาจารย์ใดแน่ล่ะเขา
เจ็ดไปอยู่กลางแค่นั้น
เบิ่งที่เขาก็มีเส้นรุ่นนะครับ 51 ปู่วัดป่าอุดรนะครับ
087ก็ได้นะ
แล้วก็แม่ทุ่มนะครับ
เขาสามคน
51นะครับรู้สึกว่าเขาสามท่านนะครับ
เอาสามอาจารย์บ่
เขาสามอาจารย์
กันบนบ่ออกสีมันสิเข้า
ปู่วัดป่าอุดรบ่ 51ตรงๆตัวเน้นแล้วพร้อมบ่
ใจกับพี่น้องที่ได้ความเนาะ
แม่นตัวนี้เลย
โอ้สายมาเบิ่งนะ
เอาเบิ้ง
หาหนึ่งแต่ดีใจนำนะครับ
ตัวนี้
เป็นผู้ที่ติดนะ
แล้วว่าหมู่เจ้ามาหาข่อยนี่เลขข่อยสิเข้าอยู่ว่าซั่น
ปู่วัด เราว่านี่บ่โอ้
แม่นเพราะว่าเฮาไปยามใดเลขเข้าแหม
ยังเป็นเสี้ยนอยู่นะครับ 51 ตรงๆนะครับ
ตัวเน้น เซียนรุ่นก็ยังเป็นพระเอกว่าเซียนรุ่นตรงๆ
แค่รุ่นตรงๆ
เรียนรุ่นบ่ได้กลับเลย
พระเอกรุ่น
ตัววงกลมพร้อม
สูตรเดิมบ่แต่ว่าเราเฮ็ดมันมีสองสูตรตัวนี้
แม่นเพราะว่ามันตะกี้มันออกแต่สูตรใหม่
บัดนี้เราก็เลย
กลับมาออกสูตรเก่า
ก็เลย แม่นกลับมาแล้ว
ก็เลยเอาสูตรใหม่มาออกนำแต่ว่าสูตรเก่าบ่
ก็ ผู้ใดมักสูตรเก่าก็เอาผู้ใดมักสูตรใหม่ก็เอาจั่งซี้บ่
แม่น
เนาะ
เลยเอามาร่วมกัน
แล้วก็แม่ทุ่มบ่แม่ทุ่มหนึ่งค่ะเอ้าของแม่ทุ่มบ่หลายโตเดะนี่
ไม่ทุ่มเท่านั้นล่ะ
11 เกือบ00แล้ว
บ้านเลขที่เล่าเด้ เราฝัน
โอ้00อีหลีตัวนี่นะ
มานั่ง
อ๋อลุ้นต่อลุ้นต่อเนาะ